โอ้ย โอ้ยน้องชายเอ้ยเป็นหนี้เจแนท เจจอนเพิ่นยืมชื่อเพิ่น มันมายืมเงินน้องชายนั่นนี่
โอ้ บ่เห็นกันดนทันทีว่ามายามกันซื่อๆเรื่องเบียร์น้องนุ่งขอมาให้ยืมเงินอีกโอ้เจ็บ
สบายดีคอย PEM ออร์แกนิก